สวัสดีตอนเช้าแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับ สวัสดีครับแม่แป้นเรานะครับ ตอนนี้ก็กำลังดื่มน้ำอยู่นะครับผม บรรยากาศตอนเช้านะตอนนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นหญ้านะครับผม ที่เราจะให้เขาได้กินด้วยกันนะครับ มาชมอ๊อดหน่อยนะครับผมโน่นไงสุดหล่อของเรานะครับผม ก็กินหญ้าอาบน้ำไปที่เรียบร้อยดื่มน้ำนะครับผม ก็กินหญ้านะครับผม ก็ทำให้แป้นเรากินดื่มน้ำเสร็จนะฮะ เราก็จะพาแม่แป้นเราอาบน้ำนะครับผม แล้วก็ไปกินหญ้าด้วยกันนะครับผม เพราะเราอยู่ข้างบนไปก่อนนะครับแป้นเราดื่มน้ำอยู่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นี่นะครับ เช้าวันนี้นะครับก็ยังไม่ไม่ได้กินหญ้านะครับ ก็พากินน้ำก่อนนะฮะ ออกกำลังกายตอนเช้านะครับผม นี่นะครับ แป้นหิวน้ำนะครับผม แป้นมานี่ลูกมา มานี่ก่อน เร็ว แป้นมานี่มา แป้นสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ลูกสวัสดีค่ะ ค่ะสวย สวัสดีค่ะ ไปอาบน้ำไหมลูก อาบน้ำไหม อาบน้ำนะ โอเคนะครับ เราจะพาแป้นอาบน้ำนะ แต่วันนี้เราไม่มีเอ่อกล้องเอ่อไม้ไม้ไม้สั่นของเราหักแล้วนะครับผม ก็เลยเราก็จะตัดช่วงไปนะครับ โอเคไปเลยนะครับไปเป็นเป็นไหมแป้นเป็นลูกเป็นไปเป็นไปเป็นหมุนตัวไหมเป็นไหมเป็นเป็นยกขาสูงหลังสูงสูงสูงไปเป็นไปเป็นเป็นไปเร็วมาเห็นไหมเฮ้ยเออเห็นไหมเป็นไปเป็นหมุนไปหมุนหมุนไปหมุนไปเป็นเป็นเป็นอ่ะเป็นแป้นเป็นอ่ะเป็นไหมไปเป็นไหมถอยถอยเป็นอ่ะเป็นไปไปเป็นไปไปเป็นไหมเป็นไหมเออน่ะมาไม่มามาเออนั่นเจ๊จับยามากินยาป่ะกินน้ำไหมกินเปล่า โอเคครับสวัสดีนะครับผมอ่ะวันนี้ก็ดื่มน้ำเสร็จแล้วก็ อาบน้ำนะครับแล้วก็ดื่มน้ำต่อนะฮะนี่กินน้ำเยอะๆนะครับก็จะได้สุขภาพดี ผิวพรรณก็จะได้ชุ่มชื้นนะครับ ไปเลยเดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ยกินทั้งน้ำกินทั้งหญ้าแล้วลูกนะ ไปเร็ว ไปยัง ไปจับไป จับไป เดี๋ยวถอยนะ จับไปจับดูดิ จับไปดิจับได้ปะเนี่ยจับไปดิ จับไปดิจับแหมถอยถอยจับไปแหม จับมา จับมาอีกจับมาอีกจับไป เออจับเป็นไหม จับไหม จับดิ เฮ้ยจับไหม จับไหม จับไหม โอ้สูงจับดิ เออน่ะ จับมาลูกจับมา เออน่ะดีมากจับ ดีไปหาออสไป มา ออสเลย ไป เดี๋ยวไปอยู่ข้างนี้ ครับวันนี้ก็มี ของฝากจาก เอฟ ซี คือน้ำอ้อยนะครับอำน้ำอ้อยครับโอ้โหนะครับต้องขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่มีน้ำใจนะครับมอบอ้อยให้ในแป้นเขาเอ่อเชือกละหนึ่งถุงนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับน้ำใจนะครับผมนี่ฮะ ออสเราก็จะได้กินนะน้ำอ้อยวันนี้นะ ออสขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยลูกขอบคุณ เอฟ ซี ครับก่อนเร็ว ครับก่อนครับก่อนลูก ครับก่อนขอบคุณก่อนขอบคุณนะครับผม เธอถ่ายใกล้ๆหน่อยนะ อ่านี่นะฮะ เราก็จะแบ่งให้กันนะฮะ แป้นออสเอ้ยอย่าแย่งน้องออสมานี่มานี่แหมมาไหนนี่ เดี๋ยว นะขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยจ้าขอบคุณค่ายังออสสวัสดีครับก่อน อ่าบน นี่นะก็ ต้องขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับอีกทีนะออสขอบคุณครับยังขอบคุณครับยังลูกครับยัง ขอบคุณนะครับขอบคุณอีกทีนะครับผมครับยังลูก ครับยัง โอ้โหแป้นขอบคุณค่าออสแป้นขอบคุณค่ายัง โอ้โหนะอาปากอาปากลูก นี่นะครับผม ก็เป็นน้ำอ้อยนะครับผมอร่อยนะช้างชอบนะครับนี่นะ ดูดิออสดิขอกินอยู่เรื่อยนะ ฮะหิววะลูก โอ้แป้นหิวค่ะ นั่นตก โอ้โหแป้นขอบคุณค่า เอฟ ซี นะลูกขอบคุณค่ายังขอบคุณค่าสวยลูก ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ขอบคุณค่าขอบคุณครับนะ โอ้โหนั่น พอเลยหน้าปังสูง โอ้โหนะครับผมนี่นะเราก็จะแบ่งแบ่งกันกินนะครับผม ใกล้ๆหน่อยก็ได้ เอาว่างอ่ะบนอ่ะเป็น บนสูง บน ออนหมุนไปเป็นไป อ่า นี่นะครับผม ก็ให้สองพี่น้องได้กินด้วยกันอร่อยไหมจ๊ะหนูแป้นอร่อยไหม อร่อยไหมลูก ออสอร่อยไหมครับออสอร่อยไหมครับลูกอร่อยไหมครับคุณหล่อ อร่อยเนาะ โอ้โหนะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับผมนะ แป้นจ๋า แป้นหิวอร่อยไหมลูก อร่อยเหรอ ชอบเนาะ อ่ะขอบคุณแม่ เอฟ ซี ด้วยขอบคุณค่ายังขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับบนหน่อยบนหน่อย อ๋อเลยถอยออสเลย เว้นเว้นไป ออสเว้นไหนลูกอืมบน โอ้โหนะครับน้ำอ้อยที่เราให้ ชอบมากเลยนะครับน้องชอบมากเลยนะครับอร่อยนะครับผมก็ต้องบอกนี่นะ นะฮะ ก็ลืมชื่อไปนะครับผม เอฟ ซี เขาฝากมาให้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม นะฮะอร่อยมากอร่อยไหมครับคุณหล่ออร่อยไหมครับ นะอร่อยไหมครับ อร่อยไหมออสอร่อยไหมลูกอร่อยไหมครับลูก บนออสบนหน่อยบนกวงหน่อย อ๋ออร่อยนะ แป้นอร่อยนะคะคุณสวย นะ อร่อยเหรอคะ อ๋อ บน สูงสูงลูกสูงสูงค่ะ กินให้อร่อยนะคะ นะ อ่ะออสเอา บน อืมนะครับผม ออสอร่อยไหมลูกอร่อยไหมครับตุลอ ตุลออร่อยไหม บนกวงบนกวง บนกวงบน กวงบนอ่ากวงกวงกวงโอ้โหมีของหวานนี่ชอบทำทำได้ทุกอย่างเลยนะครับผม แหมเราก็ ให้ทำเล็กน้อยนะครับก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับให้ เอฟ ซี ได้เห็นกันนะครับผม แป้นจ๋าบนหน่อยลูก แหมขอบคุณนะยาขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยลูกขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณสวย โอ้ไม่ทานออสเหรอ ฮะแป้น บนไหนลูกบนไหนบนไหนค่ะ ออสบน โอ้โหนะครับเราก็เดี๋ยว ถุงนี้เราแบ่งกันกินนะแล้วอีกถุงหนึ่งเราก็เดี๋ยวก็ให้ที่หลังแล้วกันเดี๋ยวเราจะให้กินหญ้าพร้อมไปกับหญ้านะครับผมเวลาเขาได้กินของหวานนะครับแล้วก็กินหญ้าไปด้วยนี่ก็จะอร่อยมาก ถ้าหมดนี้เราก็จะไปเอาหญ้าให้เขากินนะ อ่ะแป้นนะ นะแป้นนะคะ ชอบนะลูกชอบไหม ชอบเหรอคะโอ้โหนะครับ นี่นะฮะ ตัวไหนคะ โอ้โหนะครับผมนี่นะครับ ก็เป็นแม่ FC เขาฝากมาให้นะขอบคุณหรือยังขอบคุณ FC เลยค่ะ ขอบคุณ FC ค่ะ ขอบคุณค่ะแป้น ออดบนไหนลูกออด แย่งแย่งน้องไปอีกแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอาเอาหญ้าให้เขากินดีกว่านะครับผม หยุดกัน เดี๋ยวไปเอาหญ้า แป้นไปไหนแป้น โอ้โห มัวแต่เล่นนะไม่ทันออนแล้วนะ เอาให้คนละมัดนะ นะลูกเอาไป แป้นมานี่มา แป้นขอบคุณค่ะ ค่ะคนสวย ขอบคุณ FC ด้วยค่ะ คุณพ่อยังขอบคุณพ่อยังลูก ตอนไหนเนาะตอนไหน นี่นะครับผม ดูออสดิครับดูการกินดิ แหม อะไรก็เน็ตไว้อย่างเดียวนะฮะ แป้งง่ายฝั่งนี้ โอเคนะครับเนี่ยหลังจากที่เราเอาน้ำอ้อยให้ ออสกับแป้นกินด้วยกันแล้วนะครับก็จะตามด้วยหญ้านะครับเขาก็จะกินหญ้าอร่อยขึ้นนะครับผม นี่นะครับเราก็ ห่างๆหน่อยนะครับผมกินด้วยกันไม่ได้นะ ไม่ทันออสนะครับผม แป้นรอ นี่นะครับผม ก็ต้องขอบคุณ FC ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแป้นบ๊ายบาย FC ลูกแป้น แป้นบ๊ายบาย FC ด้วยค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายลูก บ๊ายบายคนสวยมานี่กันเร็ว คนสวยมานี่กันเร็วมา เข้ามา บ๊ายบาย FC จ้าบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย ออดบนออดบนไปบนไปบนสูง วงบนวง ออดบนสูง บนวง บนบ๊ายบายครับบ๊ายบายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีนะครับ